สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชิจะมารีวิว แกะกล่องนะครับ แกะถุงนะครับ ของ Comme des Garcons นั่นเองนะครับ มาเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ เป็นเสื้อแบรนด์หนึ่งที่อาชิโปรดปรานนะครับ เพราะว่าลายมันน่ารักนะ นี่นะครับ จากขับทเวนตี้วันนะครับ อันนี้สั่งมาด้วยกัน สามสีนะครับ สามสไตล์เลยนะครับ มีหัวใจนะครับ สามดวงนะครับ รุ่นเพนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ สีอันนี้จะเป็นสี Dark Yellow อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เพลนี่ หัวใจสีเขียวนะครับ มีหัวใจใหญ่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้เป็นปักหัวใจเล็กนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเสื้ออยู่ที่ประมาณไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ แล้วก็แขนยาวอยู่ที่ ห้าพัน ไหม หรือ สี่พัน กว่าบาท หรือ ห้าพัน กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย หรือ สี่พัน นะครับ นี่นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่ แบรนด์นี้ก่อตั้งนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นนะครับ อายุแบรนด์ประมาณ ห้าสิบสอง ปีหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ญี่ปุ่นนี่โด่งดังมากเลยนะครับ เสื้อผ้าชิคๆแนวๆนะครับ นี่ อันนี้อาชิสั่งมาจากแคปขับขับทเวนตี้วันออนไลน์นะครับ ถ้าใครอยากได้ Comme des Garcons นะครับ ก็ไปลองซื้อกันได้นะ อันนี้เสื้อผ้าควรซักด้วยมือนะครับ อาชิกลัวมันจะหด ซักด้วยมือแล้วก็อย่า อย่าตากแดดนะครับ อย่าซักด้วยเครื่องจะดีกว่านะ นี่มีหลายสีนะครับ ถ้าวัยรุ่นอย่างเราน่าจะชอบนะครับ อันนี้เป็นสี Dark Blue หรือยังไงสักอย่างนะทุกคน เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เฮ้ยนี่น่ารักนะ ทุกคน มันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีสกรีนนะครับ สีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับ เนื้อผ้าเป็นคัตตอนชั้นดีนะครับ นี่นี่ Made in Japan นะครับ ผ้าแต่ละแต่ละรุ่นนะมันรู้สึกว่าเนื้อมันแตกต่างกันนะครับอาชีว่า นี่นะครับ สวยนะครับ มาอีกอันนึงนะครับ รุ่นนี้ใส่สบายนะครับ เป็นแขนยาวนะครับ มีหลายสีนะครับ สีเทา สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ใจเดียวนะครับ สองใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองไปดูกันได้นะครับ นี่สีสวยมากเลยทุกคน เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สกรีน อันนี้ไม่ใช่สกรีนดิ เป็นปักหัวใจเล็กๆนะครับ นี่น่ารักไหม ด้านในนะครับ เดี๋ยวดูป้ายด้านในก่อนตรงไหน นี่ Made in Japan นะครับ ผ้า ไม่หนาไม่บางมากนะครับ ใส่สบายนะครับ นี่ สีสวยนะครับ นี่นะครับอาชีมี กอมรุ่นอันนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ อันนี้ก็ น่ารักใส่สบายนะครับ สกรีน เอ้ย ไม่ใช่สกรีน ปักหัวใจดำนะครับ นี่ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ นี่ ใส่ปุ๊บร้อนปั๊บนะครับ นี่ไฮดิแกนของ นี่ของกรอมนะครับ ราคา น่าจะหมื่นหนึ่งไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่นะครับ หัวใจสีทอง สกรีนหัวใจสีทองนะครับ รุ่นนี้ใส่สบายใส่เท่เลยนะครับ สมมติว่าใส่ตัวในตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวนี้คุมนะครับ ออกมาหล่อเลยนะครับ นี่นะครับ อาชิหาได้ หรือหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ หาได้มาประมาณนี้นะครับ ที่มีอยู่สะสมอยู่นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ สีแดงนะครับ <laughs> มีสีเทานะครับ และอันนี้เป็น อ๋อ เป็นแขนยาวนะครับ เป็นแขนยาว แขนขวามีหัวใจนะครับ นี่ แล้วก็แขนซ้ายจะเขียนว่า Play นะครับ Comme des Garcons ครับ นี่ สีฟ้านะครับ ยังขาดสีเหลืองสว่างกับ กับสีม่วงนะครับ นี่ สีเขียว <laughs> รู้สึกว่าจะเก็บสะสมมาทุกสีเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ มันมีน้ำเงินสองหัวใจก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ นี่ หัวใจลายทหารนะครับ แดงกับลายทหาร ตรงนี้จะเป็นสกรีน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปักนะครับ แล้วก็อันนี้ หัวใจแดงเสื้อเชิ้ต เอ้ย เสื้อยืดนะครับ ตรงนี้เป็นปักนะครับ แต่ตรงนี้เป็นสกรีนนะครับ อันนี้เป็นลายทหารนะครับ สองหัวใจนะครับ ข้างล่างเป็นหัวใจใหญ่ลายทหาร ข้างบนเป็นหัวใจเล็กลายทหาร เป็นลายสกรีน แล้วก็ตอนนี้เป็นปักนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดๆ แล้วก็อันนี้อีกเนื้อผ้าหนึ่งมันจะนุ่มๆหน่อยนะอันนี้ เป็นเสื้อเสื้อยืดนะครับ เป็นหัวใจทอง เป็นปักหัวใจทองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นสกรีนหัวใจแดงนะครับ นี่ก็คอลเลกชันสะสมของ Comme des Garcons นะครับ เท่าที่หาเจอในตู้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าอาชิซื้อมาอีกอาชิก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้อาชิด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ